ไม่มีอะไรน่าจะส่งวันนี้นะคะได้ค่ะรอลุ้นรอลุ้น รอลุ้นรอลุ้นเห็นเห็นเห็น เห็นเห็นยายจ๋าเขาบอกว่าน่าจะมาวันนี้นะคะก็รออยู่ สวัสดีสวัสดีคุณฝนคุณพวงทิพย์คุณพวงเพชรด้วยนะคะ มามีโสดให้ดูมั่งจะ ออนไลน์มามีมามีโสดให้ดูมั่งนะจะกลุ่มปิดเลยอ๋อ มามีโสดแสดงว่าไลฟ์ไลฟ์เนาะไลฟ์สดนี่เนาะ <laughs> ใส่สีแดงกับ กับมือกุดแดง <laughs> ว่าจะว่ามงกุฎเนาะพิมพ์เป็นมือกุด <laughs> ผู้ใดว่าเดี๋ยวพี่จังมามีแต่ลังเทียพิมพ์กับมาถือขอบคุณอาการมาสันมาสิว่าอาหารลังเทียมันแก้ไขไม่ได้ไงไปแล้ว ใส่สีแดงกับคุณ นัท คุณนัตยาคุณนิตยานัตยา ใส่สีแดงกับมึงกุดสันมึงกุดแดงเลย ใช่ชุดแดงสั้นสวยป้าเปิ้ลสรรหามาให้หลานใช่แล้วค่ะคุณย่า งวดหน้าขอเลขน้ำโชคน้องอาอายบ้างนะขอบคุณค่ะ ป้าเปิ้ลตัดชุดในอีลา
ต้องหาหมองไปเสียงเซมซี่ก่อนค่ะแม่แม่
คืนนี้ถ้าไม่ผิดพลาดอะไรจะมีชุดใหม่จากป้าเปิ้ลมาอีกหนึ่งชุดนะคะ รอรุ้นค่ะ กับน้องเมียเมียนะจ๊ะใส่แว่นสวยสวยค่ะสวัสดีค่ะ หลานสาวไปใส่หลานสาวไปใส่ จักเสียไปใส่น้องอายจักเสียไปใส่ <laughs> จ๊ะ
กำลังหวีผมค่ะ
กำลังหวีผมค่ะ เรากำลังหวีผมอยู่ครับผมวันนี้เราแสดงที่งานไหมจังหวัดขอนแก่นครับ พรุ่งนี้เราก็ไปแสดงที่ หนองเรือนะคะไม่ไกลนะคะ อย่าลืมไม่โชคแม่แม่นะคะน้องอายค่ะคุณแม่
ต้องหาหมองไปเสียงเซมซีก่อนค่ะ
อืม อ่าตอนเย็นน่าจะเป็นพี่หลิมค่ะน่าจะเป็นพี่หลิมหลิมลิม มามี่ไม่ได้ซื้อหวยเลยสำบายดีพี่น้องฟังสายยายเป่าเด้อค่ะ สวัสดีค่ะมามีสวัสดีภาษาอังกฤษนะคะสวัสดีคุณอ้อยอ้อยคุณบุญชื่นสวัสดีพี่นกนะคะแม่นกของอีลา เย็นสิคะเย็นน้ำเย็นดีมากเลยอาบน้ำว่าเป็นชั่วโมงหนึ่งอรรถโตท่อหินนี่ อาบจะว่านางขาจนเมีย
เสร็จแล้วค่ะ
นี่นะผมเออผมสวยแต่ว่าเออโอ้ยมันเถียน้ำมันมีเป็นตานี่แล้ววะ
มันมีมีลิปมาอยากจะทาให้มันสวยๆ
นั่นเด้ กล้องไว้ทางไหนล่ะ มันไม่ซื้อพี่น้องข่อยสิเว้าสู่ฟังข่อยไปเซ็นทรัลมืออยู่งานทุ่งข่อยซื้อเครื่องสำอางมันไปหาพัน จังไหนว่าข่อยได้ท่ามือเที่ยเดียว มาลักเอาของข่อยไปไหมลิปสติกข่อยแม่ ข่อยซื้อตั้งว่าสี่เก้าเก้า ห้าร้อยท่องข่อยบาทหนึ่งแต่มาลักเอาของข่อยซะสีข่อยมากพร้อม ไหน
ผู้ใดหลัก
มันไม่รู้ตัวขโมยนะสิลูก อืม ที่มันมีอวดหนูนะว่ามันมีซื้อลิปสติกมาใหม่นะเห็นไหมเออนั่นแหละได้ท่าเทียเดียว <laughs> เสียจ้อยนายหลาย
เออขโมยที่วงเยอะมากเลย
วันนี้ไม่หลิวค่ะ
สวัสดีแม่หลิวค่ะไหนแม่หลิวอ๋อ ทาปากนิดนึงขอให้มันสวยๆ
ได้ค่ะสวัสดีไม่เกลียวนะคะไม่เกลียวไม่เกลียวสวรรค์ ขอบคุณค่ะ ผมอีหลายย่ามากค่ะสวย วันนี้เรียบร้อยจังค่ะผมสวย
ขี่แมงวันหลายหลายค่ะพี่น้องนี่ มันมีเอาแว่นตา
โอ้ย
ไปไปสวัสดีค่ะ ให้ดูค่ะ ไม่อันนี้ขี้แมงวันนี่ขี้แมงวันนี่ก็ขี้แมงวันนี่ก็ขี้แมงวันนี่ก็ขี้แมงวัน ไม่รู้มันไปลักขี้ใส่ตอนไหน นี่ก็ขี้แมงวันค่ะนี่ก็ขี้แมงวันเยอะมากเลย
ไม่เกี่ยว มันมีใช้ของยี่ห้ออะไรวะลิปสติกมันไม่ไปแล้วละ ไม่ต้องของอีหลาน บัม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 ไม่ใช่ไม่ใช่ยี่ห้อนี้นะมันคนละยี่ห้ออันนี้ก็
ไม่มันเป็น
เรียกอะไรวะ
มามิจะใช้ยี่ห้อแบบ
อันนี้ใช้เมมโมรีใช้เมมโมรีกับ
มามิจะใช้ยี่ห้อแบบโบราณโบราณ
โบราณอะไรนี่ก็ของคุณฉัดนะคะ โบราณยังสาว เนี่ยเอากิ้งกิ้งกิ้งโอ้แมนอันนี้เก่า
อะไร
มันมีลูกกิ้งลูกนี่ลูกกิ้งขอบเบ้าตา
ไหนอยู่ไหน
ใช้แต่ของคุณฉัดนะคะคุณนาย
เอ่อ
ย่านางสิริพรซื้อให้ มันจะของซากซื้อทีเดียวจะได้ว่าเสียใช้สีอ่าสี nude nude แบบ nude pink อ่ะ nude ออก pink pink หน่อย nude pink nude ผสมชมพูอะค่ะ
เอ่อมามี่ไม่ได้ใช้รุ่นโบราณหรอกค่ะมามี่ใช้สีโบราณ สีแบบสีบานเย็นสีอะไรประมาณนี้
บันยินนางสาว อีกห้านาทีเราจะแต่งตัวแต่งหน้าแล้ว
อะไร มามี่เปิดกระเป๋าให้หน่อย
เดี๋ยวยังอีก
จะไปเดิน
โอ้
จะจะแบบแต่งหน้านิดนึง
ย ว่าไปเด้อเมีย
โอเค
ไปกับย่าเลย
ไม่ไป มามี่ต้องไปไม่ได้ไม่ไปไม่ได้ไปไป
บอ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  บอบอบอ
ไปไปแม่แม่คะมามี่ไม่ยอมไปเดินกับหนูหนูว่าจะล่อเงินมามี่ซะหน่อย
หน้ากระเป๋าเปิดไม่ได้
ซิปแตกแล้ว ทำไมไม่ไปเดิน ลุก เราจะไปเดินกันนะคะแม่แม่ เราจะห้อยอันนี้ของพี่เพลงด้วยนะคะ ให้ตรงนี้เลย โอ้โอไม่มีที่ห้อย ไม่เป็นไร
ใส่แต่ของปารีสเหมือนใส่แต่ ใส่แต่ในแพงอยู่เด้อเห็นว่า แต่ว่าแพงมันสิเบิดหาพันจังไหน ผู้รักกับมารักเอา บดโพบักโม่บักแตงบักอื้อบักต้น อืมเต้นด้วยเอา
ป้ามามิลุก
ตรงนี้นะคะที่หลามาถ่าย
ไม่ไม่ได้
เอ็ม วี
เหรอ
เพลงอ่านั่นไง บ้านที่หนูมาถ่าย เอ็ม วี อะไรนะเพลงที่พี่อะไรนะ ที่พี่ปินเป็นนางเอกกับพี่พระเปีย อะ
ไม่รู้
เพลงอีหลาได้ไหม
หนู เอิญขอในอ้าย
เออเอิญขวัญให้อายนะคะ
ป้าจำเพลงรักกับอะไร
อ่ามันก็ลืมเนาะ
ป้าแม่
จำได้จะเล่น
แต่งตัวอะไร ห้าโมงครึ่ง ไปเดินปะ ไปเดินก่อน อันนี้มีหมวกไหม
ใจอายมีไหมเปลี่ยนใจแล้วนั้นบ่มา นัดน้องข้าของพรรษาสิมาแห่เทียน ใจอายเปลี่ยน
ป้ามามิ ลุก
บ่มาให้ทาลองลอง
ไปเดิน
คุณ น้องโอ้ยสิไปเดินโอ้ย
ไปเดินไปเดินลุก
ไม่อยากไป
ไป
ฉันไม่ไป ไง
ลุกมามิลุก
อีแม่อีลาบ่ไป อีลาบ่ไป
ลุกมามิลุก
อีลาบ่ไป
ไม่มามิต้องไป
เสือเอวลอย เมื่อโลเด้อบัน
ไม่ลอยนะคะลอยแค่ตรงนี้
ไม่ลอย ไม่ลอยนะครับ
ไม่ลอยนะคะมันจะลอยแค่ตอนยกแขนขึ้น อีหลาอีหลาไม่กล้าโชว์พุงค่ะเพราะว่าอีหลามีที่โพก
น้องบัวลำพูเบิ่งดูตัวน้อง
ให้
ให้
นั่งมอง
นั่ง ให้นั่งมอง
นั่งหา
นั่งท่าคอยอ้ายบ่มี
หาอ้ายบ่มี คืนสีม่วง
สี ม่วง
ผู้คนนองเนืองดาดดื่นเขาม่วนซื่นฉุกชื่นเหมือนกับทุกปี แต่น้องเหงา นั่งสวงน้ำตาไหลพีปรี ลุก วัดดูดี
อ๋อคุณณัฐนัน
ใจ
ไปดูละอายอยู่อุดรตัวเล็กน่ารักมากขอบคุณค่ะ
เครื่องแต่แก่แต่ โอ้ยเข้ม
ปากสีชมพู คักอยู่ ข่อยบ่อยากไปข่อยเมียย่าง <laughs> ไปน้ำได้หมดเงินรถซื้อแต่กระตูด ข่อยบอกให้ซื้อนั่นกินก็ซื้อแต่กระตูด <laughs> ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะเป็นสาวแล้วนะขี้หน่อยเป็นสาวแล้วนะครับอันลูกขางขางหมอเขานางนี้ที่เป็นอันนั้น ที่เป็นหมอเพิ่นมาถ่ายเอ็มวีที่ว่ายันหนูพามาถ่าย ขอบคุณค่ะ กระสันมามีขอลงไหลด้วยค่ะพระหลานไปย่างจากปืดก่อนบ่แล้วดอก ยืนคำแอวเสร็จแล้ว <laughs> นะคะ ขอบคุณนะคะ